สวัสดีค่ะ大家好我是ส้มมารีค่ะ
มาเริ่มที่คำถามแรกเลยจ้ะพูดถึงซิงเกิลล่าสุดใหม่จ้ะ Blush ที่มาที่ไปเนื้อหาเป็นยังไงบ้าง
Blush นะคะ ก็เป็นซิงเกิลภาษาอังกฤษซิงเกิลที่ สอง ของส้มค่ะ เพลงนี้เนี่ยได้ไอเดียมาจากมาจากการเป็นผู้หญิงที่แบบว่าปกติตอนเด็กๆ เราก็จะต้องถูกสอนให้แบบรักนวลสงวนตัวอะไรใดๆอะไรเงี้ย แต่คราวนี้เวลาเราโตขึ้นมาแล้วเราชอบใครสักคนเราจะทำยังไงอะถ้าเราแบบไม่อยากเสียเชิง ไม่อยากแบบเสียฟอร์มไปจีบเขาก่อนอะไรเงี้ย มันก็เลยเป็นเพลงที่เหมือนกึ่งๆ เหมือนเป็นเพลงอ่อยเขาให้แบบให้เขารู้ว่าเฮ้ยเนี่ยทำพยายามทำทุกอย่างให้รู้แล้วนะว่าชอบเหลือแค่อย่างเดียวแค่เธอเดินเข้ามาทำให้ฉันเขินประมาณนั้นค่ะมันก็เลยแบบว่าเป็นท่อนฮุกว่าแบบ won't you make me blush คือจะไม่มาทำให้ฉันเขินหน่อยหรออะไรประมาณเนี้ยค่ะ
Won't you make me blush and show me what you really got? It can never be too much.
อ่ะพูดถึง เอ็ม วี บ้างทำไมต้องเป็นเยาวราชในเมื่อเป็นเพลงสากล
ทำไมต้องเป็นเยาวราช อันนี้เป็นโจทย์ค่ะ คือด้วยความที่เพลงนี้เนี่ยมันเป็นการร่วมกันทำระหว่าง Spicy Disc ค่ายของส้มแล้วก็ Universal Music
อ่า
คราวนี้เนี่ยมันก็จะเกิดการประชุมกันว่าแบบเราควรจะให้มันไปในทิศทางไหนดีทาง
อืม
Universal เขาก็เลยมีไอเดียว่าอยากจะให้ฝรั่งได้รู้จักความเป็นไทย ก็เยาวราชเนี่ยมันก็เป็นแบบที่หนึ่งที่ดังมากๆ ที่แบบเวลาชาวต่างชาติมาก็ต้องไปไชน่าทาวน์แล้วก็เสื้อผ้าหน้าผมอะตอนแรกก็จะไม่เป็นอย่างนั้น
อืม
แต่แบบส้มอะอยู่ดีๆก็ไปเกิดไอเดียแล้วก็แบบคุยกับพี่ครีเอทีฟว่าเราใส่แบบชุดไทยได้ปะอะไรเงี้ยใส่ชุดไทยอะเหมือนเป็นแม่หญิงอะแล้วไปจีบเขาหรือใดๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไอความคิดเนี้ยมันก็
อ่า อืม
develop มาจนมันกลายเป็นชุดที่เห็นใน เอ็ม วี ใช่
อ่ะพูดถึงพระเอกบ้างจิ้มเองไหมคนนี้
จิ้มมาเองค่ะจิ้มมาเอง
เพราะอะไร
เพราะอะไรเพราะว่าเอ่อหนึ่งคือเป็นคนที่มีความคุ้นเคยกันอยู่แล้วเพราะว่าเราเคยร่วมงานกันมาก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็มิวเขาก็จะชอบพูดเหมือนแบบว่าเมื่อไหร่จะได้ไปเล่น เอ็ม วี เมื่อไหร่จะได้ไปเล่น เอ็ม วี ก็เลยอ่ะจัดให้ซะหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็ด้วยความที่มิวเองเขาก็เป็นคนที่มีแฟนคลับต่างชาติเยอะก็คิดว่าน่าจะเป็นโอกาสอันดีด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วเขาก็ค่อนข้างตรงกับเพลงนะเพราะเราก็อยากจะได้ผู้ชายที่ที่สามารถทำให้ผู้หญิงเขินได้
อืม
อะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเออมิวก็น่าจะเหมาะค่ะ
ทำงานร่วมกับมิวกลางสี่แยกเป็นไงบ้างจ๊ะ
สนุกดีค่ะ แต่ช็อกที่สุดคือตอนที่เขาบอกว่าให้ไปกลางสี่แยกแล้วเต้นอะไรเงี้ยตอนแรกก็คิดว่าโอ๊ยแค่เต้นเองสบาย
อ่า
คือถึงแม้คือไม่ได้เต้นเก่งนะ แต่แค่รู้สึกว่าเออก็ถ่ายเต้นก็เต้นเต้นไปเหอะ แต่จนกระทั่งไปเดินอยู่ตรงนั้นอะแล้วหันหน้าประจันรถที่รอไฟแดงอยู่ทั้งหมดอะเราต้องเต้นให้เขาดูอะตรงนั้นอะที่แค่รู้สึกว่าพอไปยืนปุ๊บอะแล้วพอเห็นรถปุ๊บเราแบบหันหน้ามามองหน้ากันแบบโอ้โห คือแบบคือมีผู้ชมอะไรเงี้ยอันนั้นอะอายอยู่
游戏规则：随机抽取盒子中的迷你人形立牌。
抽到哪个就说一下关于那个人的事。
มาค่ะ อุ๊ย มาเป็นแบบตุ๊กตุ่นตุ๊กตา เอาแล้วนะ
มา
พามพามท็อปเลซี่ล็อกซี่ค่ะ มนุษย์ผู้ง่วงตลอดเวลาของฉันนะคะ ก็ร่วมงานกันครั้งแรกจากเพลงรางวัลปลอบใจค่ะ ก็เป็นน้องที่น่ารักมากๆ แล้วก็เป็นน้องที่ง่วงนะคะ ตามชื่อเขาเลยคือเขาจะเป็นคนที่มีความง่วงนะ แล้วก็เป็นน้องที่น่ารักเจอกันทีไรน้องก็ทักทายแบบน่ารักกันเองเสมอมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่อไปพี่เต๋า พี่เต๋าเศรษฐพงศ์ค่ะ พี่เต๋าเนี่ยก็คือรู้จักกันมาหลายปีแล้วค่ะ แต่ว่ามารู้จักกันแบบจริงๆอ่ะคือตอนที่เล่นเกมเนี่ยแหละค่ะ ก็เลยแบบทำให้ได้รู้จักกันเพราะว่ามันต้องคุยกันในกลุ่มไลน์ตลอดว่าวันนี้เราจะนัดกันยังไงต่อสู้ยังไงถึงจะเอาชนะกิลด์อื่นได้อะไรอย่างเงี้ยแบบปรึกษาปัญหาเกมด้วยกันแล้วก็มีนัด meeting กันอะไรเงี้ยค่ะ ต่อไปพี่โอ๊ตปราโมทย์ค่ะ พี่โอ๊ตนี่เป็นพี่ชายที่เราก็รู้จักมานาน ได้ร่วมงานแบบจริงๆจังๆ ก็คือเพลงโลกอีกใบค่ะณตอนนั้นก็ติดต่อพี่โอ๊ตไป แล้วก็พี่โอ๊ตก็คือตอบรับโดยไม่ฟังเพลงด้วย ปกติเนี่ยเราจะต้องฟังส่งเพลงให้เขาฟังก่อนเนาะว่าชอบไม่ชอบรู้สึกเข้าไม่เข้าเขาคือไม่ฟังเลยแล้วเขาบอกว่าเอาดิเอาเลยโอ๊ยไม่ฟังแบบเชื่อมืออยู่แล้วว่าดีอะไรเงี้ยก็แบบว่าก็ดีใจมากๆค่ะที่พี่โอ๊ตตอบรับแล้วก็สนุกมากวันถ่าย เอ็ม วีก็เฮฮามากพี่โอ๊ตก็เป็นพี่โอ๊ตนะคะ ก็เป็นคนที่ตลกเฮฮาคุณนิกกี้ณฉัตรพี่นิกกี้คือประกวดร้องเพลงมาด้วยกันค่ะ ตั้งแต่ สิบหก เคยเล่นละครด้วยกันด้วยค่ะ เรื่อง Love Balloon ตอนนั้นจำได้มีเหตุการณ์หนึ่งที่แบบจำได้แม่นมากจำได้ว่าเราอะโกรธพี่นิกกี้มากจนเราไม่คุยกับพี่นิกกี้อะโกรธมากแบบเขาคุยแล้วเราไม่คุยต่อแบบโกรธมากๆอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ต้องมาแบบพยายามง้อเราในกองถ่าย ซึ่งก็ตลกดี ตอนนั้นก็น่าจะสักประมาณแบบ เจ็ดแปด ปีมาแล้วค่ะ
อ่ะตกลงใครชอบใครก่อน
พี่นิกกี้ชอบเราก่อนสิคะผม ชัดเจนอยู่บนรถตู้อยู่ดีก็แบบคว้ามือเรามาแล้วก็ร้องเพลงพี่วี่เดอะสตาร์ให้ฟัง อยากถูกเธอเรียกว่าแฟนใส่เราอะตลกมาก ต่อไปค่ะ พี่แดนวรเวทค่ะ ละครเรื่องแรกของเราที่เป็นซิทคอมเรื่องแรกของเราอะคือเรื่องนี้สุดยอด แล้วในวันที่เรารู้ว่าเราจะได้เล่นคู่พี่แดนวรเวทเราแบบ คือตื่นเต้นมากๆเล่นแทบไม่ออกเลยในวันแรก ๆ ที่แบบเข้าฉากด้วยกันอะไรเงี้ย ต่อไปพี่ว่านเป็นพี่ชายที่มึนๆหน่อยนะคะผมเขาอยู่แถวนี้ไหมไม่นะโอเคขอบคุณมาก พี่ว่านก็เป็นคนน่ารักค่ะ เป็นคนน่ารักเป็นคนตลก แต่เป็นคนตลกแบบ เหมือนเขาจะมีคลังศัพท์ในหัวเยอะแล้วเขาน่าจะเป็นคนเสพสื่อเสพการ์ตูนเสพหนัง อ่านหนังสือเยอะหรืออะไรบางอย่างเขาจะมีแบบเออชุดคำศัพท์ของเขาที่เราจะแบบคิดได้ไงวะหรือแบบอู้ลืมไปแล้วนะเนี่ยอะไรเงี้ยมันจะมีความแบบว่าเออเขาเป็นคนไหวพริบดีมากค่ะอ้าวคุณเตตะวันค่ะ ได้ทำงานกับพี่เตครั้งแรก แล้วก็ทำให้เราได้รู้ว่าเออมีมนุษย์ที่คล้ายเราอยู่บนโลกใบนี้ก็คือพี่เตตะวัน
คล้ายไงอ่ะ
เขาเป็นคนหลงทิศเหมือนเราเลย
อ๋อ
หลงทิศแบบเหมือนกันเลยว่าถ้าปล่อยเราไปโดยที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือไม่มี Google Map ก็คือกลับบ้านไม่ถูก จนกระทั่งส้มอ่ะบอกว่ารู้ป่าวว่าตอนเด็กอ่ะจากบ้านไปโรงเรียนโรงเรียนไปบ้านส้มแม่งจำไม่ได้ทั้งนั้นที่แบบกี่ปีที่ไปอ่ะไม่เคยจำได้เลยว่ามันไปยังไง แล้วพี่เต้ก็แบบจริงปะเนี่ยเหมือนกันเลย แบบมีวันหนึ่งที่เหมือนแม่ไปรับไม่ได้ก็เลยนั่งแท็กซี่แล้วบอกทางแท็กซี่กลับบ้านไม่ได้ เพราะว่าจำไม่ได้ว่าไปยังไงอ่ะ Won't you make me blush and show me what you really got? It can never be too much. Too much of you is never enough. Won't you make me blush? I'm getting tired of chasing you down. Before you push it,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  push me away. Won't you make me blush?
ดี
大家好，我是ส้มมารีค่ะ ก็สามารถติดตามนะคะ อัปเดตผลงานแล้วก็บทสัมภาษณ์ของส้มนะคะ ได้ที่จงไท่ถัวเถียว เอ พี พี นั่นเองนะคะตัวตัวกวนเจ้า